อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุสังเกตได้ ทำทัวร์ FC แฟนคลับ ลงร้านเสื้อของเสี่ยนนท์ ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซอง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวนะครับผมเนาะเกี่ยวกับอีหลาน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหลาน้อยกันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ต้องบอกว่าอีหลาน้อยเฮาเป็นเหตุอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดให้เนาะครับผมเนาะแม่เพิ่นแม่เสี่ยนนท์เนาะครับผมเนาะถึงกับรับสายบ่ไหวพี่น้อง สายไหม้กันเลยทีเดียว เมื่ออีหลาน้อยเฮามาใส่เสื้อปุ๋ยเนาะครับสีดำเนาะครับผมเนาะในคลิปของเสี่ยนนท์มื้อนั้นอยู่ร้านเสื้อเนาะครับผมเนาะร้านตัดเสื้อของทางแม่เพิ่นแม่ของเสี่ยนนท์บอกเลยว่าแฟนคลับ FC เนาะพี่น้องโทรมาสั่งรัวๆเนาะครับผมเนาะบ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ยกตัวอย่างเช่นอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับผมเนาะแล้วก็ทาง FC ที่กำลังจะบวชที่กำลังจะมีงานเนาะครับผมเนาะโทรมาสั่งแม่เพิ่นกันแบบรัวๆพี่น้องถึงกับสายไหม้กันเลยทีเดียวในช่วงนี้ ผู้ใดอยากสั่งเนาะครับผมเนาะอยากดูรายละเอียด ราคาตัวละเท่าไหร่เริ่มต้นตัวละกี่บาทเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พี่น้อง มีคำตอบเนาะครับผมเนาะในคลิปรายละเอียดจะสั่งได้ที่ไหนโทรไปเบอร์ไหน ในคลิปนี้มีเนาะครับผมเนาะขอให้พี่น้องฟังให้จบ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ ไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
หลังจาก ลูกสาวมาใส่เสื้อโอ้ขายดีเป็นเทน้ำเททานี่
สวัสดีครับ
เย็นอันนั้น เอิ้นพี่อุ้มอิ่ม
FC จ้ะเราที่ FC
พี่อุ้มอิ่มสร้างเสื้อดิ
แมน
อุ้มอิ่มข่าวกระแส
แมน เรา
เออ
เฮ็ดว่า เรา ออกแบบให้เราแล้วอย่างงามเลยขาวแดง
เสียงมันบ่ชัดต้องดูจุดห้าเออโอ้นี่แล้วอันเป็นไดหลังจากหลานสาวมาใส่เสื้อให้
โอ้รับโทรศัพท์บ่หวาดด้วย
<laughs>
นี่
คนดังเนาะ
มาโฆษณาร้านให้ย่าเนาะก็ ขอบคุณ FC หลายๆทุกผู้ทุกท่านที่ อุดหนุน โทรมาอย่างมาหลายเจ้าหลายสาขาอยู่
โอ้ยเสื้อดำ
เสื้อดำงานสั่ง เสื้อดำอันนี้ข้าวโกงยกขึ้นเลยเบิ่งเลย เสื้อดำอันนี้ เสื้อสีดำเพิ่นสั่งมาหลาย
เดี๋ยวสิใส่ง่ายๆ เสื้อสีดำ นี่แบบนี้คอกลมแบบอุ๋งอิ๋งใส่เลยเป็นคอปกคอวี
ห ลังร้านเพิ่นที่เพิ่นเป็นร้านสกรีนแต่เพิ่นบ่ได้ตัด เพิ่นก็สั่งของแม่ไปแบบนี้เลย
อ๋อ อ๋อเพิ่นสั่งเสื้อเปล่าเข้าไปเพิ่นเกี่ยวไปสกรีนขาย
แม่นเพิ่นสั่งเสื้อผ้า แม่นเพิ่นสกรีนขายเพิ่นเป็นร้านสกรีน
แบบนี้ก็มีด้วยครับพี่น้องแบบนี้ก็ได้เสื้อเปล่าๆนะครับบ่ต้องสกรีน
เปล่า เริ่มต้นคอกลมเริ่มต้นเท่าไหร่รู้ไหมคะ
ครับ
30 บาทค่ะ
อืม
สั่งเป็น
โอ้งามเนาะลายปุงลายไทย
ร้อยเป็นพันขึ้นไปก็มีราคาส่งให้
บ่ยุ่งดี งามดีเลย
ดีค่ะดีพร้อมบ่มีหยังบ่มาบาง
เสื้ออันที่ไปบ้านอุ๋งอิ๋งสีขาวน่ะ พอดีเขาทรงงาม
สวยงามเลยใส่รถ
โอ้ย
เท่เลย
อันนั้นด้วยเนี่ยอัน ทางกรุงเทพก็สั่งมาว่า
เฮ็ดงาม
อืม
อันอยากได้รูปนั้นใส่ให้สักโหลสองโหลได้ไหมโอ้เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่นก่อนเด้อ
<laughs> ผู้ใดสนใจอยากได้เสื้อครับโทรได้เลย 0973249365 0973249365 โทรหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอ้ทีมนาคต้น
แล้วแต่มักสไตล์ใส่รูปบ่ใส่รูปก็ใส่ได้เบิด สีสกรีนก็มีหลายสีให้เลือก
นะพี่บอก
แล้วมีสีเหลืองที่ FC เพิ่นสั่งน่ะแม่ เราจะใส่วันที่15เด้น่ะ
นี่ไง แม่ทักไปอยู่ว่ายังไม่ได้แจ้งสีแม่ก็เลยว่าเออเอาสีใด
อันนี้แม่นบ่
อืม
สีเหลืองเราจะเอาสีเหลือง
นี่สีเหลืองตัดมาแล้ว
จ้ะ เราจะใส่สีเหลืองเราจะใส่วันที่15
ครับ โทนสีทึบโทนสีสว่าง
อ๋อหน้าโจ้บ่
เออคืองามแท้
เดี๋ยวมื้ออื่นเอาใส่รถแม่เจ๊ปาก ข้างหลังดูโชว์ข้างหลังด้วย
ดูข้างหลังเลยค่ะ ว้าว
ว้า ว อิงรัตนาพร
องค์อิงรัตนาพรนะคะ
อันนี้500ตัวทางกระเป๋าเสร็จแล้ว
จำนวน 500 ตัว เอ้ยตัวนี้ไปแจกกันเนาะ
เดี๋ยว 30
เนี่ยแจกได้เงี้ย
แจกใส่
ได้ไง
สำหรับแจกครับตัวนี้
สำหรับ
เราใส่แบบเรือกับมัดเอวที่เดียวที่เดียวเนี่ยเออ
เสียบจับปุย
พระเอก เอาว่ามีสแกนบ่คะ
อันนี้ยังบ่สกรีน
สกรีนสแกน
สกรีนอันนี้เสียเปล่า
มีสกรีนบ่
เสียมันต้องเป็นเบอร์ของคนอื่นน่ะมันต้องสกรีนฟรีนะ
ขาลูก
บ่เอาของเขานี่แหละเดี๋ยวอยากสกรีนให้ใส่
เอาใส่บ่ถอดเลย
ใส่ตั้งใส่คอก่อน
พระเอกเจอแล้วปุ๋ย
แล้วหนูจะใส่ไปเก็บเห็ด
ใส่ไว้เก็บผิด
โอ้ ได้จ้า คันเก็บเห็ดได้มาฝากได้เด้อ
<laughs>
มา
เอ
เออก็ใส่แล้วก็มัด
อ ใส่เสียปุ๋ยแล้วก็มัดแบบนี้มานี่
แล้วมัด
มา
พี่น้องไทยเป็นคลิปเลี้ยวให้นะ ไทยเป็นคลิปเลี้ยวให้นะ
โอเคแล้วก็มัด ขายจังหน่อยตัว
ได้พรีเซนเตอร์มาแล้วเนาะถ่ายรูปแล้วถ่ายคลิปเลี้ยวให้เนี่ย
เดี๋ยวหนูที่ใส่เสื้อบวยไปเที่ยว
มาจังไดอ่ะ มันบ่เป็น ยางมามัด
ต้องยางมัดผมเอายางมัดผมมัด
เอาตะกร้ามาทำไมลูกตัวนี้เริ่ม
แม่นเดี๋ยวพี่สินไปเอามาให้
35 บาท
ข้าวปก38 บาท
38
พร้อมสกรีน35 36
โอ้ขายไงด้วยประเดี๋ยวมีกล่องมาแบบขายคักได้แม่ไป
ขาย
ติดต่อได้เลยนะคะที่ไอจีเสื้อชัยภูมิ
0973249365
นี่แน่
อันนี้100ตัวตัวละ 36 บาทพร้อมสกรีน
อันนี้สวย
อันนี้เสื้อเปล่าเสื้อเปล่า30 บาทค่ะ30 บาท เสื้อเปล่าขาย100ตัวตัวละ30 บาท
เสื้อเปล่าหมายถึงเสื้อแบบนี้นะคะ แบบที่ว่าท่านได้สกรีนนะคะ
สกรีน
แม่นจ้ะ
หมายถึงเสื้อบ่สกรีน
สกรีนกันนอก
ถ้าหนูยิงไส้นี่เดี๋ยวลูกค้ากับโทรมาหน่อย
ได้ละได้ละ
เราไม่มีอย่างเดียวเรามีอันนี้ด้วย
แล้วมีเยี่ยมด้วย
มีเอียมด้วยนะคะ
ได้ติดติ๊กเท้ามาเลยกินกินเลย
เอาใส่เงิน
บาทอันนี้30 บาท
มี
พี่หมอนเข้ามา
เจ้าคนเตะเอง
เออ เขาจะก๊อปรูปจากพี่หมอน
<laughs>
เขาจะก๊อปรูปจากพี่หมอน
คุณอยากเห็นป้าย
นี่เจ้โอ้ ใช้ไอโฟนด้วยนะน่ะ อุ้ย ขอบคุณน้องอุ๋งอิงค่ะ
สั่งได้เลยนะคะที่ไอจีเสื้อชัยภูมิ
พ่อขอก่อนนะ
ว้าว
ก็ขอไปนะ โอ้ย
ไม่จะโปรโมทร้านไง
เดี๋ยวพาไปเซเว่นเลี้ยงขนมนะ
ข้างหลังข้างหลัง
ไอ้บ้าเดี๋ยวแม่ไปรับ
อยู่ลงไม่ได้
ลงไม่ได้
อยู่ตรงนั้นก่อนลูก
ยืนอยู่บนนั้นก่อน
มาไอที
ฮะ
พรีเซนเตอร์วันนี้
ระวังหัวโขก
ขอบคุณพรีเซนเตอร์วันนี้นะคะ
ที่
จ้า ยาย รวยๆมันมาโซ่
เอาคนนึงเอาตาครั้งนึง
เอาตา
เอาหนูถ่าย
เอาตาข้างเดียวแบบเด
ถ่ายด้านหลังก่อนหนูถ่ายพี่ด้านหลังก่อน โอเคเอาละ
หนูลงไม่ได้
โอ้โหภาษา
ไอคิวไปเอารองเท้าคิวให้น้องใส่หน่อยน้องลงไม่ได้
พูดภาษาคนหนูพูดไม่ได้หนูพูดภาษาไอเลียน
สอง
ถ่ายด้านหลังก็ได้
ยังไม่ได้ถ้าเอามือขึ้นเลย
จมเก่งเก่งเนาะ
เอาเรื่องกระเป๋าเออ
น้องได้เสือปุ๋ยแถมมาน้องลา